สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้นะครับเวลาตี 1วันนี้นะครับ ผม ภูมิใจมาก ที่อยาก จะได้นำเสนอผลงานของตัวเองนะครับ ก็อย่างแรกนะ ผลงานของตัวเองก็คือ ออมทรัพย์นักเรียนนะครับ แต่ไม่ใช่อันนี้ถูกเลย อันนี้คือ แบบบันทึกออมทรัพย์นะครับของนักเรียน เรามาดูกันก่อนนะว่ามันทำงานยังไง คือ โปรแกรมนี้มันจะช่วยลดระยะเวลาของคุณครูแทนที่ว่า จะมานั่ง กรอกแต่ละคนเนาะว่าได้สะสมตังค์วันนี้ได้กี่บาทแล้วก็อาทิตย์นี้ต้องเดือนนี้ต้องสรุปยอดกี่บาทอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาถ้าเรามาทำกับโปรแกรมอะ โดยที่ว่าเราให้มันคำนวณให้เสร็จสรรพให้เรียบร้อยว่าเดือนนี้ เด็กคนนี้ฝากกี่บาทแล้วก็วันนี้ได้กี่บาทอะไรเงี้ยมันสามารถรายงานให้เราได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ อย่างแรกสมมุติว่าอันนี้คือรายชื่อของนักเรียนผมนะของปีก่อน พวกเขาฝากคนละ20วันที่2เขาฝากคนละ20อันนี้คือตารางปรับได้นะครับแล้วก็วันที่2พวกเขาก็ฝากอีกวันที่3พวกเขาก็ฝากอีกฝากคนละ20ทำให้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ของพวกเขา ฝาก3วันวันละ20รวมกันแล้วเป็น60ใช่ไหมครับโปรแกรมมันก็จะคำนวณให้เลยว่า60 บาทนะครับ60 บาทแล้วถ้าสมมุติว่าเด็ก คนที่12เด็กหญิงมาดีเนาะ ต้องการถอนเงินนะฮะ30 บาท ก็เราก็พิมพ์ไปเลย30 บาท โปรแกรมก็จะหักไปเลยนะครับส่วนช่องยอด ที่ยกมาเนี่ย คือมันเดือนนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกมันเดือนแรกเราไปดูเดือนที่2สมมติว่าเดือนที่2กลุ่มเดิมนะครับกลุ่มเดิม เดือนที่2สมมติว่า เลขที่1วันที่1ฝาก10 บาท ฝาก10 บาท10 บาท อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราจะเห็นได้ว่ายอดยกมาช่องยอดยกมามีจำนวนเงิน มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมาจากไหนก็มาจากของเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนที่แล้วคนแรกฝากได้ตั้ง60 ตรงนี้ก็จะเป็นยอดที่จะยกมา เดือนนี้แล้วก็ไปบวกกับของเดือนนี้เดือนนี้เขาฝาก10 บาทนะครับก็จะเป็น70แต่ถ้าหากว่าเขามีการถอน20 บาท นะครับ โปรแกรมก็จะตัดให้เป็น50 บาทนะครับ โปรแกรมนี้ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับสามารถ เช็คได้อีกนะครับว่า ในแต่ละวันเด็กฝาก ได้กี่บาท เช่นสมมติว่า วันที่2เด็กฝากได้กี่บาท280แล้วก็มันสามารถที่จะหาค่าเฉลี่ย เช่น โอ้ยไม่ได้ มันไม่ใช่ เอามันสามารถหาได้ว่า ฝากสูงสุด เซลล์พยายามเป็นอ๋อพอดีว่าผม ล็อกเซลล์ไม่ให้มีการเปลี่ยน นะ โอเคเราสามารถที่จะดูได้อีกว่า เด็กมีการฝากสูงสุดกี่บาท สมมติว่าคนนี้ฝาก40ระบบก็จะแจ้งเตือนว่า มันมีคนฝาก40นะยอดสูงสุดแล้ว ต่ำสุดเท่าไหร่20อะไรเงี้ยเราสามารถดูได้หมดนะครับ มันสะดวกมากนะอันนี้ทำให้มันเป็นผลรวมก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะรวมตรงนี้ก็จะรวมยอดทำให้เราทราบได้ว่าเดือนนี้ เด็กฝาก ไปเท่าไหร่ แล้วก็ มันก็จะมารวมยอดตรงนี้นะแล้วก็มีเด็กที่ หัก ถอนเงินไปไหมอะไรเงี้ย คือเราสามารถดูได้หมดเลยนะครับแล้วก็โปรแกรมเราสามารถที่จะออกแบบได้หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะ ก็มันสะดวกมากกับคุณครู นะครับก็จบไปโปรแกรมนี้จริงๆมันทำไม่ยากอันนี้คือเป็นของ เทอมการศึกษาที่แล้ว มันไม่ค่อยยากนะครับ อันนี้คือผมทำ เนี่ยเด็กบางทีเด็กฝากเป็นหมื่นๆนะซึ่ง เราไม่รู้ว่า บางครั้งเราบวกเลขผิดหรือเปล่าทำให้เงินของเด็กไม่ตรงกับที่ฝาก นะมันสามารถป้องกันได้นะครับก็เพียงเท่านี้นะเนี่ยมันกันเราได้เยอะมากเลยเราก็สามารถบันทึกได้ว่าเด็กคนนี้มีการหักเงินออกหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันโปรแกรมนี้ไม่ยากเลยนะครับแต่ถ้าอยากเรียนจริงบอกมาได้ นะ ไปโปรแกรมที่2โปรแกรม เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อน